น่ากินมากเลย ใส่แป้งสาคูลงไปแช่เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอสาคูกะทิน้ำตาลทรายแดงใส่เนื้อลำไยนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายนะคะ ใส่กะทิแบบเข้มข้นอร่อย หน้าตาดีแบบนี้ทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะนำสาคูมาแช่น้ำ ก็คือล้างน้ำให้สะอาดนั่นเองนะคะ ให้แค่พอสะดุ้งน้ำนะคะ เตรียมน้ำเป็นน้ำดื่มหรือน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลย คนให้ละลายค่ะ ใส่แป้งสาคูลงไปแช่เลย รอให้แป้งเขาอมน้ำสักครู่นะคะ เราจะตั้งน้ำต้มรอเอาไว้นะคะ ตอนนี้สาคูเขาก็ดูดน้ำตาลทรายแดงบวมแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว เราจะเทใส่ลงไปเลย ตอนนี้ก็เริ่มหมั่นคนนะคะ ให้แป้งเขาไม่จับตัวเป็นก้อน แป้งสาคูก็สุกใสแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดง หวานมากหวานน้อยตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลทราย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เจ๊ปานมีลำไย เนื้อลำไยก็ใส่ลงไปเลย หรือว่าใครมีข้าวโพด เผือก เนื้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความอร่อย ทีนี้เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกะทินะคะ เทกะทิลงไปในหม้อหรือว่ากระทะได้เลยค่ะ เอาแบบทานให้หวานมันนะคะ กะทิเยอะๆเลย ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ความร้อนไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้กะทิแตกมัน มีใบเตยใส่ใบเตยเพิ่มความหอมนะคะ กะทิเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะละลายแป้ง จะเป็นแป้งข้าวโพด แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า ละลายใส่น้ำนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ตัวกะทิเขามีความเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ ต้องการเหนียวมากเหนียวน้อย แล้วแต่เลยค่ะ ใส่มากได้เลย ขนมไทยของเรา สาคูกะทิ ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่เนื้อลำไยลงไป ทำทานง่ายๆค่ะ น่าอร่อยมากเลย ราดกะทิข้นๆค่ะ สุดยอด หรือจะเสิร์ฟแบบคนชอบกะทิเยอะๆนะคะ เราใส่กะทิลงไปก่อนเลย คนที่ชอบเข้มข้นนะคะ ตามด้วย สาคูลำไย น้ำตาลทรายแดง น่าทานมากๆ น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมมันมาก อร่อยมากๆค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายๆขนมไทยของเราอร่อยด้วย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ